นะคะ แล้วก็จะมีจุดพักให้ชมวิวเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินไปที่นู่น สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ ใน Mayree in Griechenland นะคะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนเดินไปที่พลอโตโมนีนะคะ คือเป็นหาดที่แบบเป็น double beach นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเนาะดูจากทางเดิน ตอนนี้เราก็เดินมาได้นิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจุดพักให้ชมวิวเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินไปที่นู่นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โอ้ผีเสื้อ โอ้ผีเสื้อสวย ทางเดินยากลำบากมากเลยค่ะทุกคน นี่เป็นทางเดินของสาวโสดในการก้าวสู่ชีวิตคู่นะคะ มันยากลำบากจริงๆ
I hope the face like after I fell yesterday, I just
Want to be careful more. เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน Double Beach นะคะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านโน้นนะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเมย์จะพาเดินไปดูนะคะ ตรงนี้เขาบอกห้ามจุดไฟนะคะ ก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้เนาะ นี่เป็นไง สวยมากๆนะคะ นี่มีทางเดินเล็กๆแบบเชื่อมหากัน ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นชายหาดที่เมย์ค่ะ ชอบไปนั่งนะนะคะ Double Bay นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปส่องดูนะคะ ตรงนั้นจะมีถ้ำเล็กๆนะคะ เดี๋ยวลงไปดูกัน น้ำเย็นมากค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ลึกอยู่นะ นี่ไง มีถ้ำ แต่ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมตอนนี้เราก็มาพักครึ่งทางอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาเจอเอ่อกำแพงนะคะ เป็นกำแพงของป้อมปราการเก่านะคะ ตั้งแต่สมัยเอ่อโรมันนะคะ ซึ่งก็นานมากไม่ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วนะคะ